สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมนั่นเองเลดซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Build a Boat นั่นเองก็ขอบอกไว้ก่อนเลยทุกคนว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยน่าจะได้เห็นในห้องชุมชนของช่องผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาโชว์เจ้าแมว floppa สี่เหลี่ยมที่ผมเนี่ยได้ทำการสร้างไว้นั่นเองนะถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยรู้จักเจ้าแมว
Okay.
floppa เนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคมาทุกคนก็สำหรับแมว floppa นี่ผมใช้เวลาสร้างอยู่ที่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือเกือบชั่วโมงประมาณนั้นนะทุกคนแต่ว่าใช้เวลาในการออกแบบเนี่ยนานหน่อยนะเพราะว่าผมคิดไม่ออกว่าผมจะออกแบบยังไงดีให้แบบมันดูเหมือน floppa มากที่สุดนะหมายถึงว่าหน้าตาเหมือน floppa มากที่สุดโอเคมาทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกันกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนั่นเองแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะผมฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่ไม่พลาดแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆโอเคมาทุกคนถ้าเกิดว่าพร้อมมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปในคลิปกันเลยดีกว่าไป intro
ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ VIP Server rate 7เลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate 10 นะได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะโคตรแจ๋วโคตรดีมาเลย ทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนมาก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เสียงคีย์บอร์ดดังแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนก็เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาโหลดเจ้า floppa โชว์นะซึ่งสำหรับ floppa เนี่ยผมจะโหลดให้ดูนะทุกคนนี่โหลดเจ้า floppa มาเลยดีกว่าทุกคนอ่ะ
Okay.
ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นแล้วมันไม่สวยหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนแต่ผมพยายามเต็มที่แล้วมาถ้าผมจะกดปุ่มนี้เราจะเห็น floppa นะปุ๊บเรียบร้อยอ่ะนี่เห็น floppa ไปที่เรียบร้อยแล้วไงนี่ไง floppa ต่อพูดเล่นอ่ะก็นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นหูมันแล้วก็เป็นตัวมันเป็นหน้ามันทุกคนนี่ผมก็พยายามทำแล้วทุกคนอาจจะไม่ได้สวยมากแต่ผมก็พยายามเต็มที่แล้วทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่เจ้าแมว floppa ประมาณนี้นะก็จะเป็นแค่แบบส่วนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนในเกมเลี้ยง floppa อะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนผมก็ได้แนวคิดการทำ floppa มาจากเกมนั้นนั่นเองนะจะเป็นประมาณนี้นั่นเองสำหรับเจ้าแมว
Okay.
floppa ที่ผมเนี่ยได้ทำการสร้างไว้นะก็จะเป็นเจ้าแมวเหลี่ยมๆประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเนี่ยกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนโอเคมาทุกคนนี่เป็นไง <laughs> โคตรตึงอ่ะดูดิ <laughs> ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปหาอะไรเล่นกับเจ้า floppa กันนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราจะทำอะไรกับเจ้า floppa เนี่ยเราก็ต้องลองเล่นดูนั่นเองนะซึ่ง floppa เนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งอะไรให้มันเลยเดี๋ยวว่าผมเนี่ยจะลอง ติดตั้งอะไรให้มันดีทุกคนนี่เราลองติดตั้งเจ้าเก้าอี้เครื่องบินแล้วพา floppa ไปยันเส้นชัยกันดูดีกว่ามาทุกคน จรวดนี่เป็นจรวดนี้ นี่เราจะมาติดจรวดตรงนี้กันนี่โหไม่ได้ไม่ผ่านเราต้องมาติดข้างในตัว floppa ไงทุกคนมันจะได้มองไม่เห็นนะ นี่ประมาณนี้ติดสักสองอันไป
Okay.
มาติดสักสองอันไปมาทุกคนมา let's go อุ้ยอุ้ยแมว floppa <laughs> ไปทุกคน3 2 1พุ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเปิดกล้องด้วย โอ้ยอุ้ยแมว floppa อุ้ยกระโดดข้ามด่านอุ้ยอุ้ยเบาวิวเบาวิว เบาวิวฟุบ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  อุ้ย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 โอ้โหแล้วทุกครั้งที่ผมกดตัว F เนี่ยไอ้กล้องมันก็จะเปิดด้วย อุ้ยชึบอุ้ยชึบอุ้ยด่านจระเข้อุ้ยจระเข้มาจระเข้มา จระเข้มาลบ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  ลบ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 โอเค โหโหแมว floppa ผมตัวเป็นรู ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยขับยากมากโอ้โห ออกออกออกแมว floppa โดนระเบิด แมว floppa โดนระเบิดรัวๆเลยนี่เป็นไงทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ แมว floppa เนี่ยก็อยู่ครบ32หรือเปล่า <laughs> ตัวเป็นรูเลยทุกคนนี่เป็นทางด้านของแมว floppa ของผมนั่นเองปุ๊บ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  โอเค เป็นไงทุกคนแมว floppa พาเรามาถึงเส้นชัยได้นั่นเองนะโอ้โห โคตรจะตึงเลยสำหรับเจ้าแมว floppa เดี๋ยวเรามาเก็บทองกันเลยดีกว่ามาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองแบบติดตั้งแมว floppa เป็นอย่างอื่นดูบ้างดีกว่ามาทุกคน บอกเลยว่าต้องแจ่มแน่ๆมาทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการปรับเปลี่ยน floppa ให้กลายเป็นรถบิ๊กฟุต <laughs> โอเคป่ะเรามาลอง ขี่ floppa กันดู ปุ๊บ มา let's go อุ้ย floppa ขับรถ อุ้ยอุ้ยล้ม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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย floppa เป็นรถบิ๊กฟุตอุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ย floppa ตัวแตก เฮ้ย floppa ตัวแตก floppa ตัวแตก โอ้ยมองไม่เห็นเลยว่าเป็นตัวละครโอ้โหกระเด็นไกลเกิน อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวผมทำการเสกเจ้ารถ floppa มาใหม่นั่นเองนะดีนะผมได้ทำการ save ไฟล์ไว้ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าผมลืม save เนี่ยจะลำบากมากเลยมาทุกคนเรามาขี่รถ floppa ใหม่กันอีกรอบนะทุกคน
Okay.
มา let's go แหม รถ floppa อุ้ยเร็วมาก ไปเลย ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบอุ้ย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  ก็ เป็นดั่งที่ผมคิดนะตอนนี้ก็คือ <laughs> เรากระเด็นออกนอกเกมไปแล้วทุกคนโอ้โห ไม่ได้ทุกคนไม่ผ่านโอ้โห เหมือนกับว่าเจ้าตัวเนี่ยมันจะไม่สามารถใส่กับล้อได้ทุกคนใส่กับล้อบิ๊กฟุตแล้วมันปิวนะมาเดี๋ยวเราลองมาตกแต่งเป็นอย่างอื่นกันบ้างดีกว่ามาทุกคนรอบนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นมอเตอร์เรือ มอเตอร์เรืออยู่ไหนวะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใส่เป็นมอเตอร์เรือแทน อ่ะใส่สัก3อันไป นี่ สัก3อันเลยต่อไปก็ทำการใส่เก้าอี้นะจะเป็นเก้าอี้ธรรมดาพอทุกคนถ้ามันคว่ำก็ คว่ำไปเลยประมาณนั้น มาทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต กล้องมันอยู่ตรงไหนวะผมจำไม่ได้น่าจะอยู่ข้างใต้นี่นะมั้งโอเคไม่ต้องลบหรอกเก็บไว้งั้นแหละมาทุกคน ปึ๊บ มา let's go อุ้ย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  ไปเลย แมว floppa พุ่งไปข้างหน้า แหวน แหวน แล้วทำไมแมว floppa มันยกล้ออย่างนั้นล่ะ ไอ้ เดี๋ยวเอ้ยมาดิมาดิมาดิ ไอ้ โคตรเท่มาดิมาดิมาดิผมว่าดีไม่ดีมอเตอร์เรือพังก่อน อุ้ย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  มาดิ มาดิ ชุบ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  อุ้ยแมวแมวแมวอุ้ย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  อุ้ย โอ้ ยทุกคนมันขับยากมากมันแบบกลิ้งไปมั่วอุ้ยแมว floppa ผม อุ้ยมันจะเคลียร์ด่านหมดแล้วเนี่ย ยังไปไม่ถึงครึ่งด่านเลยด่านจะพังหมดแล้วฮัลโหล มาค่อยๆค่อยๆเนี่ยอันนี้คือผมก็ค่อยๆนะทุกคนแต่ว่ามันแบบ เหมือนแมวมันจะแบบดื้ออะแมวมันดื้ออะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหแมวดื้อจริงแมวดื้อจริง โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเลย let's go โอ้ยมา มา อุ้ยโอ้ผมว่าน่าจะตายว่ะทุกคน ไม่น่าจะไปถึงไหนอะโอ้ย ทุกคนอันนี้ผมใช้เวลาอยู่ด่านนี้มา น่าจะเป็นนาทีอะ นานมาก โอเคมาด่าน2แล้ว โอ้ดีใจมากเรามาถึงด่าน2แล้ว ชึบอุ้ย let's go floppa ไปเลยคือแมวมันดื้อทุกคนเวลาที่แบบคนไหนเนี่ยที่เลี้ยงแมวเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะทุกคนว่าแมวเนี่ยมันดื้อยังไงนะทุกคนนี่ก็ในเกมก็ดื้อเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยไม่ไปไหนเลยเนี่ยอ้าวอุ้ยไป ขับดีๆเอ้ย อุ้ยดีๆอุ้ย ไม่ไปเลยอ่ะ <laughs> ไม่ดีเลยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ให้ข้าวอุ้ย อือหือ ทุกคนผมใช้เวลาน่าจะ 10 ปีจะไปถึงเส้นชัยนะ นานมาก Let's go let's go floppa ไปเลย หรือผมจะต้องปล่อยให้น้ำมันไหลด้วยตัวมันเองวะ รู้สึกว่าปล่อยให้น้ำมันไหล floppa ไปเนี่ยเร็วกว่าเราขับเองนะเนี่ย โอเค โอเคมา เลย ถึงด่าน3แล้วไปเลย floppa อย่ายอม อุ้ยอุ้ยแมวผมนี่แบบ ตัวมันนี่เริ่มจะพังหมดแล้วเนี่ยทุกคนโอ้โห มาทุกคนผมว่าน่าจะต้องปล่อย ให้มันไหลไปตามสายน้ำวะทุกคนถ้าเกิดว่าเราขยับเนี่ยมันแบบ ก็ตอนนี้แมว floppa ผมมีรูเต็มเลย <laughs> ดูดิโอ้ยมีรูเต็มเลยอุ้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 ยมาดิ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 โอ้ยแมวดื้อแมวดื้อมาก แมวมันดื้อทุกคนอะ เนี่ยแมวมันไม่เชื่องนะทุกคนก็อย่างเงี้ยนะ อุ้ยอุ้ย แมวผมเป็นรูเต็มตัวเลยอะ โอ้ไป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  ไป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 เฮ้ย โหโห สิ่งที่ผมอยากจะพูดตอนนี้คือเรามาถึงด่าน4ได้ยังไง <laughs> โอ้ โอเคผมฆ่าตัวตายดีกว่าโอ้โหแมวแบบเฮ้ยแมวมันโอ้พอผมฆ่าตัวตายไอ้พอผมจะฆ่าตัวตายนี่แมวนี่แบบ อันนี้เลยนะแบบอยู่ๆมันขยับเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะ โอ้ ก็เป็นประมาณนี้นะก็คือแบบว่าอย่าเลี้ยงแมวดีกว่านะ floppa นี้ไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยถ้าเราจะเลี้ยงโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่าชอบกันไหมถ้าเกิดชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยลืมที่จะกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับผม บาย